รีวิวตรวจสุขภาพฟันเตรียมตัวก่อนจัดฟันอีกครั้งจบแล้วสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะ
ดู
ใครเคยจัดฟันแล้วเจอปัญหาเหมือนน้องสาวเฮียเป้าบ้างครั้งแรกจบไปแล้วแต่ไม่ได้ใส่รีเลยทำให้มีปัญหาฟันล้ม
ตัด
ครั้งนี้เลยมาตรวจก่อนจัดฟันอีกครั้งตอนแรกก็เข้าเครื่องสแกนดูฟันก่อนเลย อันนี้สแกนฟรีนะคะ ทุกคนแวะมาได้ จากนั้นคุณหมอก็จะเริ่มตรวจแบบจริงจังต้องบอกว่าหมอมือเบามาก คือถือเป็นอีกหนึ่งคลินิกที่เครื่องมือครบทั้งเครื่องเอ็กซเรย์หรือสแกนแบบ3มิติ คือส่วนตัวชอบตรงที่หมอให้คำปรึกษาแบบตรงไปตรงมา ให้เราได้เก็บไปพิจารณาก่อนจัดฟัน และไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าหมอเขามีประสบการณ์หลายปีในการจัดฟันด้วย ลืมบอกเลยว่าที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องข้อมูลส่วนตัวตามกฎ PDPA เลย ส่วนใครที่อยากจัดฟันวีเนียร์รากฟันหรือขูดอุดถอนมาได้เลยนะทุกคน และใครที่มีประกันสังคมอยู่แล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่ายด้วย คือเห็นว่ามีโปรจัดฟันเริ่มที่ 999 จัดฟันใสเริ่มที่ 54,000 บอกเลยว่าราคาทันตกรรมต่างๆ คือไม่แพง และตั้งแต่เดินเข้าร้านมาความสะอาดคือที่มากเพราะมีการเปลี่ยนเครื่องมือที่ผ่านการ sterilize ใหม่ทุกเคสคือสมกับที่ได้โล่จัดฟันใสมาอีหลี และต้องบอกว่าใครกำลังมีแผนจัดฟันแนะนำมาที่ Dental Craft Design เขาอยู่ติดกับ Hugz Mall ก่อนลงไปลานจอดรถเลยนะทุกคน